ผมชอบอาดากูแลนะ ซ้อมดีมาก มีโอกาสเป็นปรากฏการณ์ เจมี บิโนกิเทน ก็มีความสามารถชั้นยอด และก็น้องผมเนี่ยแหละ โจ๊บ เบลลิงแฮม
น้องผมมาแน่ โจ๊บ เบลลิงแฮม ฟอร์มอย่างจวด ใครจะเป็นโกลเด้นบอยคนต่อไปในซีซั่นหน้า ตระกูลนี้เตะบอลกันโคตรเก่ง ดี เอ็น เอ เข้มข้น รุ่นพ่อมาร์คเบลลิงแฮม ก็เป็นราชาเดินสายเตะบอลลีก ยิงประตูถล่มทลาย ตลอดการเล่นระดับนั้นรุ่นพ่อยิงไปกว่า เจ็ดร้อย ประตู พอมารุ่นลูกก็มีจูดเบลลิงแฮม ที่ตอนนี้ไปทาบชั้นซีดานที่เรอัลมาดริดแล้ว น้องชายที่คลานตามๆกันมานามว่าโจ๊บเบลลิงแฮม ก็กำลังเร่งฟอร์มอยู่ที่ซันเดอร์แลนด์ในลีกแชมเปี้ยนชิพ พอย้ายมาปุ๊บก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักในทีมแมวดำได้ทันที ข่าวว่านัดไหนถ้าได้ลง แมวมองจากหลายสโมสรจะไปนั่งรอชมฟอร์มกันให้ควัก หน่วยก้านดีมากนะ น้องชายจูดคนนี้อายุ สิบแปด เท่านั้น อายุห่างจากพี่ชายจูดเบลลิงแฮมเพียง สอง ปี โตมาจากอะคาเดมี่ของเบอร์มิงแฮมเหมือนกัน โดยเข้าร่วมทีมเยาวชนของเบอร์มิงแฮมตั้งแต่อายุเพียงแค่ หก ขวบเท่านั้น โจ๊บสูงเกือบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรุก ถนัดเท้าขวา ถ้าดูจากตำแหน่งการเล่นในสนามจริงๆ โจ๊บจะเล่นสูงกว่าจูด ติดทีมชาติอังกฤษชุด ยู สิบเก้า มาแล้ว ปีนี้ได้ลงตัวจริงกับซันเดอร์แลนด์บอยยู เล่นไปแล้ว ยี่สิบ กว่านัด ยิงไป สี่ ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์และสร้างผลงานได้ดีเกินคาด แมวมองให้ข้อมูลใกล้ๆกันว่า ในวัยเดียวกันอาจจะเล่นดีกว่าจูดพี่ชายก็ได้ โค้ชซันเดอร์แลนด์บอกว่าโจ๊บคือเพชรเม็ดงาม ตอนนี้ราคาค่าตัวประเมินอยู่ที่ สิบ ล้านยูโร แต่เชื่อได้เลยว่าถ้าซื้อขายกันจริงๆ น่าจะมี สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านแน่ หลายสโมสรกำลังติดตามความก้าวหน้าของโจ๊บ เด็กคนนี้มีความมั่นใจในตัวเองสูงมาก เอาง่ายๆ เสื้อที่ใส่ยังไม่ยอมปักคำว่าเบลลิงแฮมเลย แต่ขอให้สโมสรปักชื่อไปว่า เจ โอ บี อี แทน สตาฟโค้ชที่ดูแลอยู่เชื่อกันว่า โจ๊บไม่อยากเกาะชื่อพี่ชายดัง อยากจะสร้างชื่อให้แฟนบอลรู้จักในนาม โจ๊บก็คือโจ๊บไม่ใช่จูด